ขว้างไปวะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย ปล่อยเป็นไฟ โห เป็นลูกไฟครับ ก็โอเคครับผม สวัสดีครับ ผม JustKylez นะครับ วันนี้มาอยู่ที่เกม XSHOT กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มารีวิวไอเทมใหม่รอบนี้จาก Red Ruby นะครับผม ก็ต้องขอบคุณตัวละคร Forever Young เลยนะครับที่ สนับสนุน ไอ ดี มาให้รีวิวนะครับผมก็ขอบคุณอย่างสูงเลยครับผม ก็รอบนี้อัปเดตมาใหม่ก็มีไอเทมเข้ามาเยอะแยะพอสมควรนะครับ ส่วนไอเทมอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวตามมาทีหลังเนาะ อันนี้ผมมีไอเทมมารีวิวก่อนก็เลยว่ามารีวิวก่อนเลยแล้วกัน โอเคไหม เออเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีไอเทม มีแค่มาหลอมอยู่ไอเนี้ยเอออันนี้หลอม มีทีมงานมีลงรูปไว้แล้วครับ ที่เพจนะ ไปดูได้นะครับ ผมอาจจะไม่ใส่รูปไว้ให้เนาะ ส่วนปืนก็ไม่มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นนะครับ ถ้าผมหลอมเฮ้ย ถ้าผมหลอม หลอมเลยวะ ถ้าผมหลอม <laughs> ถ้าผมหลอมเนี่ยผมคงจะเอาเอาปืนมาย่อยทิ้งอะครับ ไม่น่ามีอะไรให้เก็บเนาะ เออ แล้วก็ อะไรวะ กล่องหลังเติมเงินเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย มีเป็น skin แปดจุดห้า เดเบกครับ แล้วก็ระเบิด Black Mercury อีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับผม โอเค ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาดูที่ Red Ruby เนาะ ก็รอบนี้ โห เจ้าของตัวนี้ดวงดีมากเลยนะครับ ไม่ได้เหมาหมด เก้า ช่องนะ แค่ เจ็ด ช่องนะครับผม ค่อนข้างที่จะดวงดีนะ ผมมองว่าระหว่างทางเนี่ย ปืนกับไอเทมค่อนข้างคุ้มสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะ ไม่นับ สองอย่างนี้แล้วกัน เออ สองอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มันมีแจกอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็นี่ครับ ถ้าเต้นบวกเลือดเจ็ดค่อนข้างดีนะ แล้วก็ปืนโปรโมชั่น สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แม่งมาอยู่ช่องแปดอะทุกคน <laughs> มันควรจะอยู่สูงกว่านี้สัก ตรงนี้น่าจะสลับกันเนาะ เออ กลายเป็นว่าใครที่มีหกชิ้นน่ะ มีโอกาสเปิดได้ตัวเนี้ยถาวร ซึ่งเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างเยอะ ถ้าคอมไม่แรงอาจจะกระตุก เออ อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของมีดคร่าวๆนะครับ มันเป็นมีดเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเป็น ปืนไฟแต่ตอนแรก นี่ครับ จิต กวยเจ๋งคือแล้ว <laughs> จะไม่อยู่ในเทมมอนะครับ ไม่ว่านำมาขาย แล้วก็เจ้าของตายแล้วเนี่ย จะไม่ drop นะครับผม ปรากฏกาย ปรากฏกายอย่างสมเกียรติครับ ไอคอนพิเศษครับ skill PVE นะครับ ถ้าชาร์จเต็มเนี่ย มันก็จะขว้างไปครับ เหมือนดาบขว้างแหละ แล้วก็จะหายไปเลยนะครับ เก็บไม่ได้นะครับผม คือ ไม่รู้สิ โหมดโค้ดห้ามใช้นะครับ เออ ไม่รู้ว่ามี bug หรือเปล่านะ ยังไม่ลอง test นะครับผม แล้วก็ skill PVE นะครับ คลิกขวาสะสมพลัง แล้วก็ปล่อยคลื่นปะทะ แล้วก็มีมีทำลายเพิ่มนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปลอง test ที่ พี วี พี กันเลยว่า damage มันเป็นยังไงเท่าไหร่ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมาก อาจจะไม่ถึง สิบ นาทีครับผม ก็ฝากกด Like กด Subscribe ให้ผมนะครับ ไปครับ ไปลุยในโหมด พี วี พี กัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องเอ่อ team deathmatch เป็นที่เรียบร้อยเนาะโหมด พี วี พี นะครับ ก็รูปลักษณ์มีดก็จะประมาณนี้นะผม เป็นเหมือนหัวมังกรนะครับ ซ้าย ทางซ้ายก็เป็นหมัด เหมือนหมัดหุ่นยนต์นะครับผม คลิกซ้ายเป็นสองจังหวะนะครับ อุ้ย ค่อนข้างเร็วนะเนี่ย เออ โอเค ค่อนข้างเร็วครับ คลิกขวาก็ เร็วอยู่นะ ดูเร็วนะผม โอเค งั้นเรามาลองที่คลิกซ้ายก่อนเลยว่าแบบทีเดียว ไม่โดน combo ตายไหม ไม่ตายนะครับผม เลือดร้อยเกาะร้อยแปดสิบเข้าไปหกสิบห้าครับ โอ้ เยอะอยู่นะ แต่ถ้าเป็น combo น่าจะตายนะครับ โอเค เลือดร้อยตายแล้วแหละ เดี๋ยวลอง combo ที่สอง โอ้ย โทษ โทษ กะไม่ถูก หนึ่ง ไม่ตาย โอเค ครั้งที่สองไม่ตายเหมือนมีดอื่นวะ เนี่ยไม่ตายครับ ไม่ตายครับ ไม่ตายจริง ต้องสองครั้งแบบนี้นะ แต่ค่อนข้างเร็วนะ เออ แบบตอบโจทย์ได้เลย แบบเอาไปวิ่งถลายข้างๆเงี้ย โชะโชะโชะอย่างงี้ ส่วนคลิกขวาก็น่าจะตายแล้วครับผม นี่อย่างงี้เนาะ ชะ ชบ เออ จะโทรเซียนแบบทันเดอร์นะ ชะ อ้าว ไม่โดน เมาส์เร็วอะ บนหัว โอเค คลิกขวาประมาณนี้ครับ เรามาลองแบบชาร์จดูเนาะ ชาร์จจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะขว้างไปวะ เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ย ปล่อยเป็นไฟ โห เป็นลูกไฟครับ นี่คือวิญญาณของมันใช่ไหม แล้วก็หายไปเลยครับ มีดก็จะหายไปเลย ก็จะเป็นหมัดเฉยๆนะ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในโหมด พี วี พี เดี๋ยวเราจะไปโหมดที่โหมด พี วี อี กันต่อครับ ก็คงหนีไม่พ้นโหมด Fear แล้วกัน ไปครับ ไปลงที่โหมด Fear กัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในโหมด Fear เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ชาร์จก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีไอน้ำแข็ง แต่ไม่ทำ damage นะ เออ เป็นไอน้ำแข็งสวยๆเฉยครับผม นี่เลย สองร้อยแปดสิบ อุ้ย สองพัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปสองพันวะ อุ้ย สองพัน โอ้โห แรง แรงอยู่ แรงอยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำ damage เร็วขนาดนั้นเนาะ โอ้ โอเค damage มอนปกติที่ ร้อยสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวต้องลองคลิกซ้ายอีกทีเนาะ ก็เรามาลองคร่าวๆ มันก็จะประมาณนี้แหละ ผมคิดว่าก็ไม่มีอันไหนก็เท่าดาบฟรีอะ โอ้แม่งเอฟเฟกต์เยอะมากห้องนี้ ไปฮะ ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ยี่สิบเจ็ด ไม่ตายในทีเดียวด้วยครับ แต่ก็ถือว่าแรงนะ เออ แรงนะ เย้ย โหโดน body block ครับ ไป เดี๋ยวมาลองดูที่ด่านสามสิบดูว่าจะเป็นยังไง Damage มันจบไม่ได้ทีเดียวอ่ะมันมันไม่คลิกขวาไอตัวไอตัวเนี้ยไอตัวหลังแดงทีเดียวตายครับถือว่าไม่แรงนะเนี่ย ถือว่าทำ damage ใส่มอนไม่แรงนะถึง damage มันจะดูแรงๆไงไม่รู้ งงปะเออผมผมพูดแล้ววะ โอเค ยี่สิบเก้าครับ โอเคมี เจ ดี อยู่เนาะ เคลียร์ครับเคลียร์ โอ้ เคลียร์เร็วมากครับมี Star Figure กับ ดาบน้ำแข็งฟรี ผมบอกเลยว่าอันนี้ยังคงโอเคกว่าอันนี้มั้งผมว่า ถ้าไปเล่นใน พี วี พี น่าจะโอเคนะ เอาไปเล่นฟันคนเนาะ อ่ะ เอาหลบได้เฉย เจ็ดพัน เมื่อกี้เจ็ดพันเพราะว่าระเบิดอะ สามพัน มาดิ ขอต่อย ต่อยโดนปะ โอ้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าใช้ยากครับเออ ในโหมด ในโหมดเนี้ยโหมด พี วี แบบนี้ใช้ยากเอาไปเคลียร์มอนแบบเป็นกลุ่มได้อยู่แต่ถ้าไปเคลียร์เป็นหลักเลยไม่น่าจะได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าเป็นยังไงเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมกับอ่าดาบ ดาบมีดหมัดเออกับหมัด แปดจุดห้า ของเจมแดงรอบนี้นะครับก็ถ้าคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับในส่วนตัวผมนะผมมองว่า ไม่คุ้มค่าที่จะเอาขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นสายเก็บสายสะสมอย่าง อยากเก็บไว้เนาะอยากแบบมันเท่ยังไงก็ก็ได้ครับอันนี้ตามสะดวกเนาะแต่ในมุมมองผมผมมองว่ามีดตัวอื่นยังทำ damage ได้โอเคกว่าในส่วนของ พี วี พี พวก ห้องมีดอาจจะโอเคมั้งครับสาย Ghost อาจจะโอเคแต่ทีนี้แต่ทีนี้เดี๋ยวรอ ไอ ดี หลักผมดีกว่าตอนที่มี item มารีวิวเนาะแล้วผมจะลองไปเล่นเป็นโหมด Ghost ดูว่ามันโอเคไหมแต่ที่แน่เนี่ยคลิกซ้ายเร็วมากครับอาจจะไม่เท่าดาบฟรีหรือว่าเร็วกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่ลอง test แบบจริงๆจังๆนะครับอันนี้เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะ ในส่วน พี วี อี ก็อย่างที่ผมบอกไปผมว่ามีดอื่นมันตอบโจทย์กว่า ก็แล้วแต่สะดวกครับถ้าอยาก เอ่ออยากเก็บไว้ก็จัดไปตามสะดวกครับอันนี้ผมไม่ห้ามแต่ถ้าคิดว่ามองถึงความคุ้มค่าผมมองว่าอันอื่นโอเคกว่าโอเคไหม เออ ในส่วนห้องมีดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับเพราะ skill มีดก็รู้ๆกันอยู่เนาะเล่นแค่แบบพอถูไถเนาะเออมีดผมอาจจะแบบไม่ค่อยได้เออตามนั้นนะ <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างมาสอบถามกันได้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ